แล้วยังไงอ่ะฉันไม่ได้ไปยุ่งกับลูกกับเมียเขาสักหน่อย ทุกวันนี้เนี่ยฉันรู้ว่าฉันควรทำอะไรควรอยู่ตรงจุดไหน แกเอาเวลาไปสนใจเรื่องส่วนตัวของตัวเองดีกว่า อายุขนาดนี้แล้วเนี่ยยังหาผัวไม่ได้
หน้าตาเธอก็ดี ทำไมชอบแย่งผัวชาวบ้าน เธอไม่อายบ้างหรือยังไง
คุณใจเย็นก่อนนะ ค่อยๆคุยกันนะผม
หุบปาก ยิ่งคุณพูดมากเท่าไหร่นะ ก็ยิ่งแสดงสันดานธาตุแท้ของคุณออกมา คุณคิดว่าฉันโง่ปิดหูปิดตาไม่รู้เหรอ ว่าคุณไปทำระยำอะไรกับมันไว้อะ
พอแล้วพอแล้ว
อีกนิดนึงอ่ะ
ไว้วันหลัง ค่อยมาเห็น
โอ๊ย <coughs> ขอโทษค่ะที่เข้ามาไม่ได้เคาะประตู พอดีว่าเห็นพระกลางวันนึกว่าไม่มีคนอยู่
บอสคะถ้าไม่มีอะไรแล้วฮันนี่ขอตัวก่อนนะคะ
ว่าไง คุณมีอะไรกับผม
พอดีกำลังจะเอาเอกสารที่บอสต้องเซ็นตอนบ่ายมาให้อะค่ะ แต่ไม่คิดว่าเข้ามาแล้วจะเห็นบอสกับฮันนี่
ผมก็วางไว้นี่แหละ แล้วก็ไปเลยไป
ค่ะ
เดี๋ยว
มีอะไรเหรอคะ
คุณรู้ใช่ไหมว่า อะไรควรพูด อะไรไม่ควรพูด
รู้ค่ะ แล้วบอสรู้ใช่ไหมคะว่า อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะคุณขิง ผมบอกไว้ก่อนนะ ถ้าคุณยังอยากทำงานที่นี่อยู่เนี่ยคุณหุบปากไปซะแล้วก็อย่ามายุ่งกับเรื่องส่วนตัวของผม เข้าใจไหม ไปได้แล้วไป
นี่ฮันนี่ แกรู้หรือเปล่าว่าแกทำอะไรอยู่
ทำอะไร พูดเรื่องอะไรเนี่ยไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องเลย ฉันไม่ได้โง่นะที่ไม่รู้ว่าเธอกับบอสทำอะไรอยู่
แล้วยังไง ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉันนะ ฉันไปทำบนหัวเธอเหรอ ทำไมต้องมาเดือดร้อนด้วย
ฉันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่ฉันเห็นแกเป็นเพื่อนก็เลยมาเตือน เพราะว่าสิ่งที่เธอทำอยู่อ่ะมันผิดศีลธรรม แกก็รู้นี่ว่าบอสเขามีลูกมีเมียแล้ว แล้วแกจะไปยุ่งทำไม
แล้วยังไงอ่ะฉันไม่ได้ไปยุ่งกับลูกกับเมียเขาสักหน่อย ทุกวันนี้เนี่ยฉันรู้ว่าฉันควรทำอะไรควรอยู่ตรงจุดไหน แกเอาเวลาไปสนใจเรื่องส่วนตัวของตัวเองดีกว่า อายุขนาดนี้แล้วเนี่ยยังหาผัวไม่ได้
ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะเป็นได้ถึงขนาดนี้ ยอมแลกศักดิ์ศรีตัวเองเพื่อที่จะเป็นเมียน้อย แกคิดว่าสิ่งที่แกทำอยู่มันมีความสุขจริงๆหรอ
ก็มีสิ ความสุขอะแกไม่เห็นเหรอ ทุกวันนี้ฉันก็อยู่คอนโดหรูๆ มีเงินไปเที่ยว มีเงินช้อปปิ้ง ขับรถหรูๆ ก็เพราะว่าบอสเขาเป็นคนให้เงินฉันนะสิ ต่อให้ฉันเป็นเมียน้อยเขาตลอด ฉันก็ยอม เพราะว่ามันเป็นความสุขของฉัน
ฉันเข้าใจแกแล้ว แต่ฉันจะขอบอกอะไรแกไว้อย่างหนึ่งนะ ว่าสิ่งที่แกมีอ่ะมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง แล้วแกคิดเหรอว่าแกยอมเอาศักดิ์ศรีเข้าแลกเพื่อที่จะได้รับความรักจากบอส บอสเขาไม่จริงใจกับแกหรอก เขาก็เห็นแกเป็นแค่เครื่องระบายอารมณ์ก็เท่านั้นเอง ฉันเตือนแกได้แค่นี้แหละ มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าแกจะคิดได้หรือเปล่า
แล้วยังไงอะใครสน ศักดิ์ศรีมันไม่ได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องฉันสักหน่อย ฉันว่านะ แกเลิกยุ่งเรื่องของฉันดีกว่า เข้าใจปะ
ไม่น่าเลยนะฮันนี่
มาแล้วเหรอคะ
ที่คุณเข้ามาทำอะไรในห้องผม
ฮันนี่ก็เข้ามาเหมือนทุกวันนั่นแหละค่ะ
แต่ครั้งนี้ผมไม่ได้เรียกคุณนะ คุณจะเข้ามาแบบนี้ไม่ได้แต่ใครมาเห็นเข้ามันจะไม่ดี
บอสคะ ไม่เห็นจะต้องไปสนใจคนพวกนั้นเลย มันก็เป็นแค่พนักงานธรรมดาเองอะแล้วเมื่อกี้ก่อนที่ฮันจะเข้ามาเนี่ย ก็ดูแล้วว่าไม่มีใครบอสคะ วันนี้บอสดูหงุดหงิดจังเลยนะคะ เอาแบบนี้ไหมคะ เดี๋ยวฮันนี่เนี่ย จะช่วยทำให้บอสหายหงุดหงิดนะ
ออกไปได้แล้วป่ะ วันนี้ผมอารมณ์ไม่ดี แล้วถ้าผมอยากเมื่อไหร่เดี๋ยวผมเรียกเอง
บอสคะ ทำไมบอสทำแบบนี้ล่ะคะ บอสเห็นฮันนี่เป็นอีตัวเหรอคะ ที่จะเรียกมาตอนไหนก็ได้อะฮันนี่ก็เป็นเมียบอสอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ
เมียเหรอ นี่เธออย่ามาพูดว่าจะเป็นเมียฉันนะ ฉันมีเมียแค่คนเดียว ส่วนเธอมันก็เป็นแค่อีตัวให้ฉันระบายอารมณ์มาเท่านั้นแหละ
บอสคะ ทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ ทุกวันนี้เนี่ยฮันนี่ก็ยอมทุกอย่างแล้วนะคะ ยอมเป็นเมียน้อย ยอมเป็นเมียเก็บ ยอมให้คนอื่นเขาดูถูกสารพัดอะแล้วบอสยังจะมาดูถูกฮันนี่อีกเหรอ
บอสคะ ฮันนี่รักบอสนะคะ บอสไม่รักฮันนี่บ้างเลยเหรอคะ
ยี่ ใครเขาจะไปรักผู้หญิงอย่างเธอ ฮะ เธอมีอะไรดีเหรอ แล้วนี่เป็นบ้าอะไร ถึงมาต้องการความรักอะไรตอนนี้ เธอเองไม่ใช่เหรอที่แก้ผ้าไม่ให้ผมเอาเอง แล้วตอนนี้จะมาเรียกร้องอะไร
ฮันนี่ก็แค่อยากให้บอสเห็นค่าบ้างอะค่ะ
นี่เธอคิดว่าเธอมีคุณค่าสำหรับผมเหรอ เธอมันก็เป็นแค่อีตัว ที่ต้องการเงินของผมก็เท่านั้นแหละ กลับไปได้แล้วไป แล้วอย่ามาทำให้ผมอารมณ์ไม่ดีอีกผมไม่ชอบ อ๋อ ที่ยังไม่ไปเนี่ย เพราะยังไม่ได้เงินใช่ไหม ได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วนี่ ไปได้แล้วไป ไป แล้วถ้าได้สิ่งที่ต้องการแล้วเนี่ยก็กลับไปได้แล้วไป ไป
ทำอะไรกันอยู่เหรอคะ ดูน่าสนุกจังเลย
คุณ มาได้ไงอ่ะ แล้วทำไมไม่โทรบอกผมก่อนล่ะ
แล้วทำไมฉันต้องบอกคุณด้วยล่ะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวสิ พอดีว่าฉันมีธุระต้องคุยกับเธอ
คุณใจเย็นๆก่อนนะ
หน้าตาเธอก็ดี ทำไมชอบแย่งผัวชาวบ้าน เธอไม่อายบ้างหรือยังไง
คุณใจเย็นก่อนนะ ค่อยๆคุยกันนะผม
หุบปาก ยิ่งคุณพูดมากเท่าไหร่นะ ก็ยิ่งแสดงสันดานธาตุแท้ของคุณออกมา คุณคิดว่าฉันโง่ปิดหูปิดตาไม่รู้เหรอ ว่าคุณไปทำระยำอะไรกับมันไว้อะ คุณกับฉันมีเรื่องต้องคุยกันยาว แต่ตอนเนี้ย ฉันขอจัดการนี่มันก่อน ทำไม ถึงกับหน้าเสียเหรอว่าฉันรู้ความจริงอะ ทำหน้าตาใสซื่อไร้เดียงสา ไม่เห็นเหมือนกับตอนที่ไปนอนกับผัวฉันเลยอะ ฮะ หน้าตาก็ดี หน้าสวยๆอย่างเธอ ฉันคิดว่าจะมีสมองมากกว่านี้ แต่สุดท้าย เธอมันโง่สิ้นดี
พอเถอะหน้าคุณ เดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่บ้าน เดี๋ยวคนอื่นได้ยินเขา
อายงั้นเหรอ จะต้องอายทำไม ที่คุณไปทำระยำอะไรไว้ฉันไม่เห็นคุณต้องอายเลย ที่อย่างนี้ทำเป็นหน้าบาน เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะฉันเองฉันก็เบื่อ คิดซะว่าเรื่องเนี้ย ฉันจะให้ หมามันกินเธอฟรีๆก็แล้วกัน ฉันจะไม่เอาเรื่องอะไรเธอ เพราะอีกอย่าง ผัวฉันเองมันก็เลว ฉันเห็นเธอมีอนาคต ฉันสงสาร แล้วก็สมเพชเธอ จริงๆแล้วหน้าตาสวยๆอย่างเธอเนี่ยน่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะ ฉันขอเตือนอะไรเธอไว้อย่างหนึ่งนะ วันหลัง อย่าเที่ยวไปเป็นเมียน้อยใครอีก มันน่าอายจำไว้
ขอบคุณคุณผู้หญิงมากนะคะที่เมตตา ต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ไปสิ ส่วนคุณ โทษฐานที่ทำระยำกับฉัน ฉันขอตัดคุณออกจากตำแหน่งประธานบริษัทตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ไม่ได้นะคุณ คุณจะทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะ เพราะบริษัทนี้ผมเป็นคนดูแลให้มันเติบโตขึ้นมานะ
ทำไมจะไม่ได้ คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่าบริษัทนี้มันเป็นของฉัน สิทธิ์มันเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น
ส่วนนะคุณ อย่าเลยนะ ผมขอละนะ ผมขอโทษอะนะ
เฮ้ยฮันนี่ แกเป็นอะไร
ฉันไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ ไม่ต้องมายุ่ง
ไม่ได้เป็นอะไรยังไง ฉันไม่ได้โง่นะ ฉันเห็นอยู่เนี่ย มีอะไรก็พูดมาเถอะ อยากระบายอะไรก็พูดออกมา
แกไม่โกรธฉันเหรอ
ฉันไม่โกรธแกหรอกนะ แกอย่าลืมสิว่าฉันอะเป็นเพื่อนแก
แก ฉันขอโทษนะ ฉันเพิ่งรู้ว่าฉันเป็นผู้หญิงที่ไม่มีค่าอะไรเลยอ่ะ เขาจะทำยังไงกับฉันก็ได้ ฉันยอมขายศักดิ์ศรีของตัวเองเพื่อแลกกับเงิน จนมันไร้ค่ามากๆเลยอะ
ใจเย็นๆนะแก แกรู้ตัวแบบเนี้ยก็ดีแล้ว การที่เป็นเมียน้อยเขาอ่ะ มันไม่ได้มีความสุขอย่างที่แกคิดนะ ยังไงเมียหลวงเขาอ่ะก็มาที่หนึ่ง ต่อไปอ่ะ แกก็คิดใหม่ทำใหม่ แกยังสวย ยังมีโอกาสที่จะเจอคนดีๆที่เขารักแกจริงๆ เข้าใจเปล่า
ขอบใจแกมากนะ ฉันจะจำไว้เป็นบทเรียน ต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ไม่ร้องนะ ไปทำงาน